เงินหมุนเวียนทั้งหมดประมาณเกือบ เก้า ล้านบาทนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คน ในเว็บนี้นะครับจะเป็นการแทงหวยออนไลน์ แล้วก็เป็นบาคาร่านะครับ
อ่านให้พี่ฟังนะครับแต่นะครับตามหมายค้นที่ สี่ห้าเก้า นะครับทับสองห้าหกเจ็ด เพื่อพบและยึดสิ่งของโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่ใช้ในการโฆษณาเว็บพนันนะครับทั้งนี้นะครับสืบนครบาลนะครับ ก็ได้มาตรวจ พบเจอโทรศัพท์มือถือนะครับ ของพี่ มีการโฆษณานะครับ ชักชวน ทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ให้ให้มีการเล่นพนันนะครับ จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่า ผู้ใดนะครับก็คือโฆษพี่ โฆษณา ประกาศชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมนะครับ ให้มีการเล่นพนันนะครับในผิดข้อหานี้นะครับ
วันที่เท่าไหร่นะครับ ครับ นี่เป็นเงินหมุนเวียนของเว็บพนันออนไลน์นะครับรายได้ทั้งหมด หนึ่งแสน ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เงินหมุนเวียนทั้งหมดประมาณเกือบ เก้า ล้านบาทนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คนในเว็บนี้นะครับจะเป็นการแทงหวยออนไลน์ แล้วก็เป็นบาคาร่านะครับ